ส่วนวันศุกร์หน้า Smart Money มีแนวทางในการแก้ไขหนี้แก้ปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนแบบไหนอย่าลืมติดตามนะคะ
คุณผู้ชมครับเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้าจะพาไปติดตามข่าวที่น่าเหลือเชื่อเงินสด12ล้านบาทหล่นอยู่ที่กองขยะในคอนโดมิเนียมที่คอนโดย่านเมืองทองนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะเงินสด12ล้าน คนบ้าที่ไหนเนี่ยเอาเงิน12ล้านมาทิ้งอยู่ในกองขยะเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำเพราะจากการตรวจสอบเนี่ยในเบื้องต้นนะครับเป็นของแท้นะครับไม่ใช่เป็นเงินของปลอมแล้วเอามายัดถังขยะในคอนโดที่เมืองทองด้วยเหตุผลอะไร โอ้ยิ่งฟังยิ่งสงสัยนะครับแต่ตอนนี้ทีมข่าวเนชั่นได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาเยอะเลยเดี๋ยวรอติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดาย สั่งซื้อได้ทาง Big C Foodland Villa Market Gourmet Market Home Pro ริมปิง Supermarket Lazada Shopee Call Center 092 281 2919 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl.
นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดสัมมนารับฟังความเห็นการจัดทำความตกลงการค้าเสรีไทยสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือเอฟตารับฟังความเห็นต่อผลการเจรจา FTA ไทยเอฟตาหลังร่วมลงนามเมื่อเดือนมกราคม 2568 รัฐบาลให้ความสำคัญกับการใช้เวที FTA ส่งเสริมการค้าการลงทุนเพื่อรับฟังความเห็นสาธารณะต่อความตกลงฉบับนี้ซึ่งกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศมีแผนจะจัดขึ้นทั้งในกรุงเทพและภูมิภาคต่างๆการสัมมนาครั้งนี้ซึ่งจะเป็นเครื่องมือช่วยให้สินค้าไทยเจาะตลาดประเทศสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ไอซ์แลนด์และลิกเตนสไตน์คาดว่ามีผลบังคับใช้ในปี 2569 โดยไทยได้รับประโยชน์ในการขยายตลาดส่งออกทั้งสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม
ยุ้ยต้องใช้สายตาเยอะมากๆเลยค่ะใน1วัน